สวัสดีค่ะตามทะเล วันนี้ทะเลจะมาทำ challenge กับแม่นะคะ เอาไหมทำ challenge กันไหม challenge ของเราก็คือแม่จะมี Mamee Booster มาให้ทะเล 3 รส 3 สี แล้วเดี๋ยวแม่จะให้ทะเลเลือกนะว่าทะเลอยากจะให้แม่ ดื่มรสไหน โอเคไหม ขวดสีฟ้า น้ำหัวปลีผสมน้ำพรุนและน้ำขิง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย และยังช่วยให้น้องเรอง่ายด้วยค่ะ ขวดสีชมพู น้ำหัวปลีผสมน้ำตะไคร้และน้ำผึ้ง มีน้ำหัวปลีสูงสุดถึง 94%หวานน้อย ทานง่าย ไม่ต้องกลัวอ้วน ขวดสีม่วง น้ำหัวปลีผสมน้ำแคนเบอรี่และน้ำเก๊กฮวย ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย เหมือนทานน้ำผลไม้เลยค่ะ มาดูกันว่าทะเลจะเลือก Mamee Booster รสไหนให้แม่ทานนะคะ เลย ชี้เลย เลยแตะเลย อันไหนดี อันไหนดี อันไหน อันไหน วางมือลงไปอ่ะโอเค เก่งมากเลย สรุปว่าทะเลเลือกรสสีฟ้านะคะ น้ำหัวปลีผสมน้ำพลูแล้วก็น้ำขิง ขอบคุณนะคะทะเล